โอเคมายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Shift Happens ใน part ที่ หก กันนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องมาเล่นกันต่อ ต้องเป็นตัวเล็กเสร็จแล้วก็อ่าอันนี้ตัวเล็กกระโดดข้ามไหมข้าม โอเคลงมา ปั๊บ ตัวใหญ่กระโดดแล้วก็โยนไป แตก สับ ไป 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 โอเค สวย เอ่อ เอ้า โอ้โห ลื่น ลื่นขับบันได อ่า อันนี้กระโดดไม่ข้าม ไม่ข้าม แต่ถ้าอันนี้ข้าม โอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็สับอันนี้ เป็นตัวเล็ก เป็นตัวเล็ก โดด แล้วก็สับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็โดด แล้วก็โดดลงมาตรงนี้ ปั๊บ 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 ไอเวน แตก อ่า ผมว่าต้องเอาตัวเล็กข้ามไปเลย แล้วก็เอา เอาอันนี้ที่เป็นตัวใหญ่อะ โดดลง ปั๊บ แล้วก็สลับเป็นตัวแดง อ่า อันนี้ก่อน โอเค อ่า เป็นตัวเล็ก เดี๋ยวนะ ผมต้องกะจังหวะดีๆ ปั๊บ อ๋อ โอเค เป็นตัวเล็กงี้ แล้วก็ ปั๊บ สวยงาม อารามแท้เลยตะลึง อันนี้ อันนี้มันโดดขึ้นไหมอะ โดดไม่ขึ้น ตัวใหญ่ลงมาด้วย โอ้ยเชี่ย โอเค สวย ตัวใหญ่กระโดด What อ๋อ อย่างงี้ โอเค ปั๊บ ไอเราก็ตกใจ สับสวิตช์อันนี้ แล้วก็มาสับอันนี้ ปั๊บ เอ่ม โอเค อันนี้ต้องมาทาง เอ้ย ตัวฟ้ามาโยนขึ้นไปข้างบน ตัวนี้ก็กระโดดขึ้นมาบนนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นมาบนนี้ กดสวิตช์สับปุ๊บ อันนี้ลงมาข้างล่าง ย่อ ปั๊บ เป็นตัวแดง แล้วก็ตัวแดงเข้ามาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ โยนใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาตัวแดงไปด้วย โยนขึ้นมาข้างบน ตัวแดง ตัวแดง เอ่อ เอ่อ ตัวแดงมาตรงนี้ กระโดดปั๊บ แปลงเป็นตัวใหญ่ แปลงเป็นตัวใหญ่ แล้วก็ดัน ดัน ดัน โอเค ก็เป็นตัวน้ำเงิน ขึ้นมาบนนี้ ปั๊บ ปั๊บ อืม ผมว่าไม่น่าใช่ น่าจะเป็น จริงๆก็น่าจะกระโดดได้แหละ แต่ผมว่า เอ่อ เอาแล้วเราจะ ไม่ดิ ผมว่าไม่ต้องโดดหรอก น่าจะแค่ นี่ไง เห็นไหม easy แล้วก็มาสับสวิตช์ แล้วก็เป็นตัวแดง ตัวเล็ก ปั๊บ ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ ผ่าน โธ่ ทำไมเราเล่นด่านแรกๆนี่สมองเราแล่นจังเลย อ่า ขึ้นมาโยน อ่ะ ปั๊บ อ่ะ ทางนี้อ่ะ ปั๊บ อ่ะ ผมว่าต้องเป็นตัวใหญ่ว่ะ โอเค สวย เออ มันต้องงี้ ปั๊บ ไปนู่นเลยลูกพี่ โอเค เก็บของ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ยังไงอ่ะ อ้าว แตก กระโดดข้ามได้เลย อ้าว ผ่าน ไป ตัวแดงขึ้นมา โยนขึ้นมาข้างบน ป๊าบ เสร็จแล้วพอเป็นตัวแดงก็ กระโดด ตัวใหญ่ แล้วก็ลากอันนี้ออกมา ลากมา เอ่อ น่าจะไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะกระโดดขึ้นมาข้างบน แล้วก็โยนไอ้ตัวนี้ลงไปตรงนี้ โอเค น่าจะไม่ถึง น่าจะต้องมา อันนี้ ปั๊บ ปั๊บ โอเค สวย เปิดอันนี้ โยน เสียบ แล้วก็เป็นตัวแดง อ้าว กดผิด ตัวแดงกระโดดขึ้นมาอยู่บนนี้ แล้วก็ โอเค สวย ปั๊บ ปั๊บ ไม่เก็บก็ได้ อ้า ลืม โอ้ เกือบตก โยน อ้าว แตก เอ้า กูทำไมไม่กระโดด โอเค ตัวเล็กดีกว่า อ้าว กดผิด อาจจะต้องกระโดดอย่างนี้เหรอ อ้าว ขึ้นได้ โอเค ขึ้นได้ก็ขึ้นได้ ก็มาตรงนี้เลย อ้าว แตก ตายแล้ว เดี๋ยวนะ อ้าว เชี่ย แล้วมันจะผ่านไปไงอะ ถ้าเกิด
A few moments later.
อ่ะ หรือว่า เด้งดึงขึ้นมา เหยียบ อ้าว อย่างงี้นี่เอง เราใช้ทางลัด เอ่อ เก็บของ เสร็จแล้วก็เอาตัวเล็กมายืนตรงนี้แทน แล้วก็สปริงขึ้นมา โอเค ผ่าน ไปด่านต่อไป ทำไม part นี้ดูแบบอัดไวดีไว้ชอบ อาชา อาชา ชา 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 เอา เอา ไอเวน เป็นตัวเล็ก ป๊าบ โดด โดด อ๋อ โดดไม่ถึง อ๋อ ต้องมาเป็นผู้อีก อ่า ได้ เอ้ย เกือบแตก ป๊าบ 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 ปล่อย ไม่ได้ น่าจะต้องอย่างนี้ก่อน อ่า ล่วง ขึ้นมาข้างบน โอเค เป็นตัวแดง แล้วก็ขยายใหญ่ ตัวนี้จะได้ขึ้นมาข้างบนได้ ยิง เสร็จแล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้กระโดดรับ โอเค สวย ยิงต่อ ขึ้นมา อันนี้ก็ต้องยิงต่อ ยิงไป แล้วก็เป็นตัวฟ้า ตัวฟ้า เป็นตัวฟ้าแล้วยังไง โอเค ต้องอย่างนี้ แล้วก็กระโดดมา สวย ปึ๊บ อันนี้ตัวเล็ก ตัวโตโดดไม่ถึง ก็โยน โดดธรรมดาก็ได้ป่าวะ รู้ละ อย่างนี้ อ่า อันนี้ก็น่าจะต้องโยน โอเค เสร็จแล้วอันนี้ก็ตัวเล็ก แล้วก็ โอเค ผ่าน ไว้เจอกันใหม่ part หน้า